ขึ้นแล้วใช่ไหม เออน่าจะขึ้นแล้วล่ะ แต่ผมขอเช็คก่อนว่าเสียงโอเคไหม <coughs> เฮียไม่ได้ stream มา2 เดือนสัตว์ ขอเช็คก่อนว่าเสียงโอเคไหม น่าจะโอเคนะ อ่ะมา วู้ ไม่ได้ stream นานมาก ลืมไปหมดแล้วว่าทำไงเนี่ย แดกน้ำหมดเลย อะไรวะ
ไม่งตลกจัดอะ
ไอ้เหี้ยเมื่อวาน ต่อยเคอร์บี้มา ก็วันนี้จะมาพอของปากของคอก่อนแล้วกัน เอาแบบสบายๆอ่ะวันเนี้ย ยังไม่อยากเหิมกระเริงเหมือนไอ้ stream ที่แล้ว stream Battlefield ที่แล้วอ่ะ อันนั้นมันเหนื่อยสัตว์เลย เซิร์ฟเวอร์อ๋อ ช่างแม่งเล่นปกตินี่แหละมา เออ ถ้าตัดไฮไลท์น่าได้อยู่นะ ลืมหมดแล้วอ่ะ ไม่ได้ทำ YouTube นานจัดเลยอะไอคลิปล่าสุด30วิผมตัด 20-30 นาทีเลยนะเว้ย ลืมแล้วก็ผมใช้ DaVinci แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ Premiere Pro หมดเลย อันนี้ครั้งแรกที่ใช้ DaVinci เอาเหี้ยพลาด ใครมันเต้นในบนนั้นนู่นน่ะ ติดอีกโอ้ เลยกูอ้าวติดอีกเออเอาไป เฮ้ยเชี่ย เกินไป เสียงเบาโอ้ เสียงเบาไปบอกนะ หายละ โอ้ยแม่ง <sighs> เสียงไม่ดังไปบอกว่าวะเช็คก่อน <coughs> โอ้ย เฟี้ยวเอ้ยโอ๊กลี่ เชี่ย สัตว์เอ้ยวันที่30ต้องไปมอเตอร์โชว์นะเว้ย เอาตั๋วมาแล้วนะ วันที่30ต้องมานะเว้ยมอเตอร์โชว์อะ ไปดูรถเนี่ย รีบๆขับรถแล้วนะมึงอ่ะ เนี่ย ดีไม่กระเด้งเฉยอะไรวะเอ้ย จัดการ spy ได้เฉยเลย ไปไปเอาเพื่อนมึงมาด้วย เพราะกูซื้อตั๋วมาหมดแล้ว <coughs> เชี่ยสุดๆจะหมด เสียงดังไปปะวะโอเคบอกกูที แบบเสียงเกมดังเกินหรือว่าเสียงพูดกูดังเกินบอกกูที กูได้ปรับเอ้ย stream มันดู lag ๆเนี่ยโอ้ my god ติดอีกแล้วกู ตายตาย คิไม่โดนอีก เศร้า โย่สวัสดีทุกคน Oktoberfest เมื่อวานกูเข้างานแกลเลอรี่กรุงเทพคนเดียวหลง สัตว์งานมันใหญ่ ใหญ่จะตายอะแกลเลอรี่อะในกรุงเทพอะ ใหญ่ชี้หายเลย เออ ไม่มีเกมอะไรเล่นอะมา stream เล่นเอาตอนเนี้ย <laughs> กูจะซื้อเกมอยู่แต่ไม่มีตังค์อะเห็นตังค์ตัวเองแล้วแบบฮ่อ เล่นอะไรดีกว่าวะแบบนี้ เอ้ย อันนี้โอเค เอ๊ะแป๊บนึงนะขอแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าโอเคโอเคโอเค bye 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 เจอกันเว้ย ที่ stream มัน lag ว่ะเชี่ยไม่เข้าใจเลยว่ะ stream มัน lag อ่ะ นี่ stream มัน lag วะ เวียดกูเป็นไรวะเช็คก่อนเลย stream input output bitrate กูโอเคนะ ลองปรับ10,000แม่งเลยดิ apply โอเค
Mission begins in 30 seconds.
ไม่ มือถือเกือบหลวน ก็ยัง lag อยู่ทำไม stream มัน lag วะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ stream เยอะมากเลย เฮ้ยเริ่มแล้วเหรอ เชี่ย อูรูบลอส the fuck โอ้ยเหี้ย ดันหมอเลย ไม่ หมดสไนสามตัวพ่อมึงอะเปลี่ยนเลย นี่ stream มัน lag อะเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ my god แป๊บหนึ่ง พวกกูตั้ง setting ผิดแป๊บหนึ่งตั้ง setting ผิดว่ะกูไอ้เหี้ย โอเคน่าจะอันน่าจะโอเคมั้ง เฮ้ยเอ้า เชี่ยกูตายไอ้สัตว์ โอ้
Has been added.
เปลี่ยนเกมเล่นดีกว่าวะ หาเกมอื่นเล่นดีกว่า เอ้ยเล่นอะไรอยู่วะ เอ้ยไอ้โบ๊ทเล่น Roblox อยู่เหี้ย อะไรวะ เล่นเกมต่อยมวย อ๋อเล่นอยู่ไอเทนเหรอเนี่ย เล่นกับไอเทนอยู่เหรอวะ แต่ว่ามันอยู่ดิสไอ้นี่แน่ซึ่งกูเข้าไม่ได้เพราะกูไม่มียศไอ้สัตว์ ไม่มียศกูเข้าไม่ได้ เดี๋ยวมันอยู่กลางมากๆวะไหนเนี่ย อะไรวะเนี่ย อ้าวบอกหน้ามีสีขาวเฉย อะไรวะเนี่ย อันนี้บอกว่าวะ
เฮ้ย
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยบอกก่อนนะตอนนี้กู stream
เชียพีละกร
YouTube อยู่นะเว้ย กูเห็นพวกมึงเล่นน่ะกูเลยแบบเออจอยเข้ามาหน่อยเอาดัดอีกดัดหนึ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ทีละกร
เออนึงเอาละแป๊บนึง เป็นเหี้ยอะไรวะมุกไม่อย่างเลยอี เว้ย มา ได้ยังวะดูก่อนเช็คก่อน ขอเช็คก่อน เออได้แล้วล่ะมา เว้ย มา stream ก็ยัง lag อยู่ดีว่ะแต่ว่าช่างแม่ง ไม่สนละ ต้องหาวิธีนี่ แป๊บนึง เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย แม่งกูจะจัดการ stream ก็ไม่ได้ทำ <laughs> กูจะ stream ก็ไม่ได้ stream ไอ้เทนต่อยกูถึงเหี้ยอะไร ต่อยกูทำไม อ้าวต่อยนี่เฉย เออ ไปกูจะได้ทำจัดการ stream ต่อ แล้วบอกว่า ไม่น่าได้
มึงจำเหี้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะมึงอะไรอะไร
อะไรนะ
กูจะจัดการ stream กูจะ stream เว้ยแล้วแบบมึงมาต่อยกูเฉยเนี่ย ไอชิบหาย
ที่กูเห็นมันยังก็อยู่อ่ะไม่หายไปไหนแล้ววะ
อะไรนะ
โบ๊ทหายไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะไปเอาข้าวมั้ง
เมื่อกี้กูเห็นโบ๊ทมัน
ทำไมกู stream ไม่ได้วะ
แล้วมึงหายไปไหนอีกเนี่ย
กูออกไปจัดการ stream เนี่ยแหละกูจะทำการ stream เนี่ยไม่ได้ stream พี่
ไอ้ชื่ออะไรวะทาคามุระเหรอ
ใคร
มันมีคนแต่งใส่ skin อะ
อ๋อไอ้ทาเออน่าจะเออน่าจะทาคามุระมั้ง
เชโต
ทำไมกู stream ไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น กูจะ stream เล่น Roblox ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย แม่งเป็น เล่น Roblox แล้ว stream ไม่ได้ช่างแม่งไม่ต้อง stream ที่จะจบเลิกเลิก